เพื่อนๆมื้อนี้แม่เจนมากินส้ม อันมะม่วงอยู่นาเพื่อนๆน้ำลายแตกแม่เจนก็ อันนี้ปรุงด้วย น้ำปลาร้าเพื่อนๆน้ำปลาร้าแน่น้ำปลาแน่แล้วก็แม่เจนบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ มี ผงค่ะเพื่อนๆว่าน้ำลายแตกเนาะผงแน่แล้วก็ข้าวคั่วแน่เนาะจ้าเนาะเพื่อนๆน้ำตาลแน่เพื่อนๆอันมะม่วงนี่กำลังเหลืองค่ะเพื่อนๆมีดอกอัญชัน ผักกระเสก แล้วก็ ยอดมะยม แก้มได้เพื่อนๆกินได้คือกัน กินกับผักกระเสกอร่อย แซ่บ ดอกอัญชันก็กินได้ดอกอัญชันก่อนจะกินแม่เจนแล้ว เอาเกสรเพิ่นออกนะเพื่อนๆเอาเกสรข้างในเพิ่นออก แซ่บ เกสรข้างในเพิ่นจะมีเกสรอยู่เพื่อนๆเอาออก กินกับผักกระเสก แซ่บเพื่อนๆ แต่ว่าเพิ่นก็จะมีรสส้มอยู่ได้เพื่อนๆมะม่วง เหลืองก็จริงแต่ว่าหังจะออกส้มแน่ กินกับยอดมะยม อร่อย แก้ง่วง รสชาติพอดีใส่หอมบัวนะเพื่อนๆหอมบัวแน่ หอมบัวสดดอกหอมบัวแห้งนะ บรรยากาศก็อยู่หน้า แซ่บ เห็นปะ โอ้แม่เจนก็ใส่น้ำเพื่อนๆใส่ตะไคร้น้ำ เวลายำคือจังซี่ หอมตะไคร้ หอมตะไคร้น้ำเพื่อนๆ แล้วก็หอมข้าวคั่วน้ำใส่ข้าวคั่วไปน้ำ แซ่บเพื่อนๆอร่อยดี ยำถึงตะไคร้แซ่บ แบบนี้ก็อร่อยอยู่เพื่อนๆแซ่บ ปรุงแบบ ใส่ข้าวคั่วใส่หยังก็แซ่บเพื่อนๆ หอมตะไคร้หอม หอมบัว กินมะม่วง <laughs> บรรยากาศก็อยู่ทุ่งนา เย็นสบายเพื่อน น้ำปลาร้า อันมะม่วงนี่บ่แม่นมะม่วงแม่เจนหรอกเด้อเพื่อนๆมะม่วงซื้อมา อยู่หน้านี่เบิดแหละ เราอยู่บ่หลายน้อยๆเพื่อนๆจริงๆถ้าใส่อันนี้ถั่วลิสงนำก็อร่อยกว่านี้เพื่อนๆแม่เจนปันลืม แซ่บ แต่กะเผ็ดหน่อยหนึงเพื่อนๆ <laughs> ประมาณนี้เด้อเพื่อนๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่รับชม ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่เจนบุณผลานี่เด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ